จ้าสวัสดีจ้ามาพบกันอีกแล้วกับช่องอิสานร้อยเอ็ดบ้านๆอีกแล้วจ้าพี่น้องวันนี้ก็สิพาเข้าสวนจ้าวันนี้สิพาไปให้อาหารหอยเชอรี่เนาะจ้าเนาะ อยู่ในสวนเนาะเขาได้เลี้ยงไว้ทั้งหอยเชอรี่สีทองนะคะเนาะแล้วก็หอยเชอรี่ธรรมดาบ้านๆเฮาเนี่ยจ้ะแต่ว่ามื้อนี้สิพาไปให้อาหารหอยเชอรี่ธรรมดาเนาะจ้าเฮาเลี้ยงไว้ในบ่อผ้าใบเนาะจ้าเนาะบ่อผ้ายางเฮาเนาะ อันนี้จะเป็นต้นผงชูรสเนาะจ้าเนาะ ต้นผงชูรสคนก็กินแซ่บหอยก็กินแซ่บแล้วจ้าไก่ก็กินแซ่บจ้ะตัวนี้หาหามาปลูกไว้เนาะจ้ะปลูกง่ายเอากิ่งไปปักชำแป๊บเดียวก็ขึ้นจ้ะพี่น้อง จากกอน้อยๆกลายไปเป็นกอบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้องเด็ดแล้วเด็ดอีกจ้ะแตกดีคัก แม่นเอากิ่งไปถิ่มไว้ซื่อก็ขึ้นจ้ะพี่น้องเนี่ย เอากิ่งมาถิ่มไว้เหง้าบักม่วงสิก็ขึ้นค่ะก็เด็ดไปให้หอยจ้ะขึ้นมาใหม่ก็ปงอ่อนๆนะคะหอยมักค่ะ แต่ก็สิบ่ให้เทื่อละหลายเนาะค่ะเนาะย่านน้ำมันเน่าเร็วเนาะจ้ะ นี่เฮาได้แล้วเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิไป อ่างหอยกันจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศในสวนเนาะค่ะเนาะส่วนมากจะเป็นต้นกล้วยเนาะค่ะให้ความร่มรื่นจ้ะ ต้นกล้วย สวนของเฮาก็อยู่ประมาณสองไร่กว่าๆนะคะเกือบสามไร่แต่ว่าเฮาปลูกของบ่เต็มจ้ะปลูกได้โซนหนึ่งค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นไม้ป่าทางหลังค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อหอยเนาะจ้ะเนาะ นี่หอยเฮา หอยน้อยหอยใหญ่จ้ะพี่น้อง หอยมันมากินเด้อค่ะใบชูรสแน่ใบอ่าบักฮุ่งแน่ ผักตบส่วนมากสันมีเวลาก็สิลงไปผักตบมาร้อยไว้เต็มอ่างเลยค่ะให้เขากินอยู่ในหั่นล่ะ แล้วก็หอยเขาก็จะได้ขึ้นไปไข่ไปหยังเพราะว่าอยู่นี่จะบ่ได้เก็บไข่เนาะจ้ะพี่น้อง เอาปล่อยแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะลูกหอยก็หลายหลายค่ะอยู่ในบ่อนี่ เนี่ยค่ะมันก็สิขึ้นมาไข่ก็ปล่อยมันเลยค่ะมันแตกลงในน้ำในหยัง เดี๋ยวก็สิได้ไปเอาแหนแดงมาร้อยไว้เนาะค่ะเนาะ เอาแหนแดงมาถิ่มไว้ ต้องไปหาไอ้พวกที่มาให้เขาเกาะเนาะค่ะเพราะว่าเขามาเกาะ เกาะน้ำอ่า ตะกร้าน้ำอ่างที่เขาเตรียมถิ่มไว้เขาอะเขามาเกาะไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอันนี้เขาก็ให้แบบง่ายๆเนาะค่ะ บางตัวก็ใหญ่อ้วนพอกินจ้ะ กินกับส้มตำเนาะค่ะเนาะกินกับส้มตำก็แซ่บ เลี้ยงไว้พอได้อยู่ได้กินค่ะหอยตัวนี้เขาก็เลี้ยงไว้อยู่บ่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดซ่อมบ่อนั้นแล้วก็จะเอาหอยเชอรี่สีทองมาลงไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาเลี้ยงไว้อีกอ่ะในกระชังบกเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่อนั้นมันมันขาดเนาะค่ะมันเก็บน้ำมาอยู่มันซึมค่ะต้องซ่อมใหม่ก่อน อันนี้เขาก็สิได้เติมน้ำจ้ะ อันนี้หอยน้อยเนาะค่ะเพิ่นมาเกาะล้ำไอ้ อ่าผงชูรสเนาะค่ะเนาะ ตั้งเทียเกาะดำคือหมึกอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยหลายค่ะที่แรกว่าเอาหอยมาเลี้ยงหอยไปใส่เมิดบ่แม่นเนาะค่ะถ้าเกิดมาเบิ่งช่วงที่ว่าเขามาร่วมโตกันค่ะหลายเต็มเลยค่ะพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่เป็นหอยที่กินเก่งนะจ๊ะเนาะกินเก่งกินเปลืองสมพ่อคนมักขามันเนาะเพราะมันไปกินเขาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กินเขาก็คือสิเป็น กินเร็วอะค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกน้อยๆก็มีค่ะใต้น้ำดิน ฝังดินอยู่ก็มีนะคะมันมุดดินเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำก็ลดหลายเติบบ่อนี่ก็ซึมค่ะแต่ว่าซึมบ่หลายปานบ่อนั่นจ้ะเดี๋ยวก็ต้องเอาน้ำมาเติมเติมทุกมื้อค่ะพี่น้อง เติมน้ำเข้าไปทุกมื้อจั่งซั้นมันก็สิแห้งเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เราอ่า ได้ให้อาหารมันแล้วเราก็สิปล่อยไว้ ตอนค่ำเราก็จั่งสิมาเบิ่งอีกรอบนึงค่ะถ้าเกิดอาหารมันหมดเราก็จั่งสิเติมให้มันอีกรอบนึงนะจ๊ะแต่ว่าก็เติมให้เทียบบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ เพราะหอยมันกินเก่งขี้หลายน้ำสิเน่าจั่งซี้น้ำก็เริ่มสิเน่าแล้วค่ะต้องเอาน้ำน้ำออกลางเทื่อก็เอา เอ่อ คุตักออกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปพร้อมจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้มันบ่ได้มีเฮ็ดแนวระบายออกเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเราต้องตักน้ำออกเองค่ะ มันก็สิบ่คือบ่อกระชังบกเนาะกระชังบกเราปลดข้างนึงก็ปล่อยน้ำออกได้เลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้าอันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะเนาะ ห่มไม้ห่มไหลจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนจ้า อันนี้บรรยากาศในสวนนะจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ